หาอั่นฝรั่ง หาแต่ฝรั่งอั่นมีอายุเด้อว่าซั่นอย่าไปหาฝรั่งที่ว่าอายุน้อย มันจั่งรวยว่าซั่นมันจั่งแบบว่า เขาจั่งแบบว่าลูกก็ใหญ่แล้ว ถ้ามีลูกก็คือลูกใหญ่หลายบ่ต้องมารับผิดชอบบ่ต้องมีลูกน้อย เพราะว่ารุ่นคนอายุนี่แบบว่าวัยเกษียณแล้วจั่งซี้แหม มันก็สิบ่ต้องมายากเนาะบ่ต้องมายากนั่นยากนี่หาเอารุ่นพู้นเด้อว่าซั้นหนูก็จำคำแม่โลดหา บาดนี้ตั้งแต่เข้าเว็บเดตมา เข้าวงการสายฝอตั้งแต่อายุ25ก็บ่พ้อไผบัดสิมาพ้อจนว่าอั่นอีพ่อใหญ่หนูนี่ หนูนี่35อีพ่อใหญ่หนู72ห่างกันพู้นล่ะ30 37ปีเลาอั่นตอนแรกอะเลามาเที่ยวกับอั่นซุมอั่นฝรั่งแบบว่ากลุ่มผู้เฒ่าแหมก็มานำอั่นเป็นทัวร์ฝรั่งว่าซั้นหนูอะเป็นแบบว่าเป็นแบบไกด์ฝึกหัดแหมน้องว่าเป็นไกด์ฝึกหัดก็ไปนำทัวร์นำหยังเพิ่นก็ไปช่วยแบบไปเรียนรู้ว่าเขาจั่งใดจั่งใดแหละก็เลยบัดนี้เห็นอั่นพ่อใหญ่หนูนี่เพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่เนาะก็รู้สึกว่าถูกชะตาเลาก็ถูกชะตาหนูก็เลยแบบคุยกันก็ให้อั่นแลกเบอร์แลกหยังกันมาแลกทางติดต่อกันละมาเลากลับไปก็เลยได้คุยกันตอนอยู่นำทัวร์เนี่ยเขาบ่ให้จีบลูกทัวร์เดะบริษัทที่หนูเฮ็ดนี่คือห้ามจีบก็แบบให้ทุกคนเพราะว่าถ้าเราจีบมันเป็นหยังว่าติคันเราจีบนี่แบบว่าเราสิดูแลแต่คนนี้เราสิบ่ไปใส่ใจคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าในเวลางาน คุณก็คือแบบต้องดูแลทุกคนเท่ากันหมดบ่แม่นว่าสิมาตอแตะกับผู้นั้นผู้นี้บ่ได้คันบริษัทรู้คือเขาไล่ออกเลยเดะว่าซั้นหนูก็พอเลากลับไปเลาก็ติดต่อกับหนูก็มีการคุยกันนั่นนี่เนาะหนูก็ได้ถามเลาล่ะว่าของเลานี่พ่อใหญ่หนูนี่เพิ่นมีลูกสามคน อันลูกเพิ่นนี่ใหญ่หมดเฮ็ดงานเฮ็ดการจนเพิ่นได้หลาน จนว่าได้หลานได้เหลนว่าซั้นบัดนี้ส่วนเมียน่ะก็ล้มหายตายจากเลาแล้วเลาก็อยู่ผู้เดียว อันนั้นนี่เลาก็บอกหนูเนาะว่าตอนแรกก็บ่รู้ดอกว่าเลาตั๋วบ่ตั๋วเลาก็ว่าเลาเอาอั่นเลาก็แบ่งเป็นคือกองทรัพย์สินเลาน่ะว่า อันนี้ให้ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้เรียบร้อยแล้ว ตอนเลานี่ก็เลาก็เลยมาอยู่ผู้เดียวเลาก็เลยมาอยู่แบบว่าอพาร์ตเมนต์ผู้เดียวของเลาแล้วก็การทำความสะอาดการโอเค you can go การทำความสะอาดก็คือแบบว่าเลาก็สิจ้างคนมาเฮ็ด การอยู่การกินเลาก็เฮ็ดของเลาเองแหมก็ง่ายๆบัดนี้หนูก็คอกับเลาเบิ่งในวิดีโอในหยังก็เห็นอยู่เนาะว่าเลาอยู่จั่งใดจั่งใด ก็หลังจากนั้นก็คือ แล้วเลาอยากมาไทยก็คือเลามาคนเดียวเลยเดะหนูก็ให้เลามาคนเดียวเลาก็มาก็พาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ล่ะเลาก็ถามหนูอยู่เดะว่าอยู่นำเลาอยากอายคนบ่หนูก็ว่าบ่หนูบ่อยากอายไปไสก็คือ ก็ไปเฮ็ดตัวแบบแฟนหนูบ่ได้อยากอายแล้วก็คือของหนูเลาก็เป็นคนสุภาพนำ บ่ได้เป็นแบบว่าผู้เฒ่าที่ว่าดูดีแหมเลาแต่งตัวดีอันนั้นดีหนูก็บ่ได้อยากอายก็ เลาก็เคยเอาหนูอะไปวีเยี่ยมเทื่อหนึ่งไปเบิ่งบ้านเลาบัดนี้พอไปอยู่นำกันแล้ว เลาก็เลย มาอยู่เมืองไทยนำหนูเด้อบาด กลับมาอยู่เมืองไทยนำกัน เลาก็มา อยู่ไปๆมาๆบัดนี้ อยู่ได้2ปี3ปีแล้วเลาว่ามันร้อนเลาบ่ไหวเลาก็เลยชวนหนูอะไปอยู่เมืองนอกนำหนูก็เลยไป ไปเลาก็ดูแลด้วยเสมอมาด้วยดีเสมอมาอยู่แต่ว่ามันจุดพีกมันอยู่หม้องนี้ หนูอยู่กับเลานี่ ตั้งแต่เลา72ปี73ปีหนูอยู่จนเลาแบบ81อีก9ปี10ปีอยู่นำกัน บัดนี้จั่งใดมาบอกหนูแหมว่า อั่น หนูชื่อว่า นารินเนาะเพิ่นก็เอิ้นหนูแต่ว่านารินนารินเนาะว่าซั้นนาริน ฉันจะให้เงินเธอก้อนหนึ่ง แล้วก็ ฉันว่าคิดว่าฉันกับเธอนี่แบบ มันต้องแบบว่ายุติความสัมพันธ์กันแหมให้เซาแบบว่าติดต่อกัน หนูก็งงว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเป็นหยังจั่งสิว่าจั่งให้หนูเซาจั่งสิบ่คบกันเพิ่นก็เลยบอกว่า ฉันนี่แบบแก่แล้ว ฉันจะไปอยู่บ้านพักคนชรา ฉันว่ามันจะง่ายแล้วฉันก็อยากให้เธอว่าถ้าเธออยู่ไปโดนอีกกว่านี้กับฉันนี่เกิดว่าฉันแบบว่าฉันบ่ได้ตายง่ายจั่งซี้แหมแล้วมันจะเสียเวลาเธอ ถ้าเธอไปคือเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ฉันว่ามันจะดีกับชีวิตเธอมากกว่า ที่เธอจะมาอยู่กับฉันเกิดว่าฉันอยู่อีก <coughs> ตอนนี้ฉัน81เกิดว่าฉัน10ปีฉันบ่ตายฉัน91นี่ แล้วก็เธอก็แฮ่งสิเฒ่าไปกว่านี้แหม เธอสิเฒ่าไปคักเพราะตอนนั้นเจ้าของก็สิ45แล้วเนาะเพิ่นเลยบอกว่าถ้าเธอดิอยู่แบบเฒ่าไปกว่านี้อะมันสิเสียเวลาเธอ ทุกอย่างน่ะฉันทรัพย์สินอิหยังฉันนี่ ฉันเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ฉันจัดการให้ลูกฉันหมดแล้ว ฉันนี่ฉันเอานี่ส่วนนี้แต่หนูข้อยก็เลยถามอยู่ว่าเลาให้โตหลายบ่น้องก็บอกว่าเป็น7หลักอะเพิ่นให้หนูมา 1,400,000แล้วก็ตอนที่อยู่นำกันน่ะเพิ่นก็เคยซื้อที่ให้หนูอะ30ไร่เป็นที่แบบว่า มันเป็นที่นาแล้วก็เป็นที่แบบป่ายางแหมทั้งหมด30ไร่มันนามันติดกับป่ายางแหมนั่นล่ะซื้อให้ แล้วก็ มีอั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็มีซื้อฉลากออมสินน่ะซื้อไว้500,000ว่าซั้นแล้วก็เงิน1,400,000ว่าเลาก็ให้หนูส่ำนี้ล่ะ มานี่ตอนเลาให้แต่ว่าตอนหนูอยู่กับเลาหนูก็มีเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็มีเก็บอยู่ เพิ่นก็มีเก็บ เพิ่นบอกว่าก็เกือบล้านแหมนั่นล่ะแล้วก็ บัดนี้เลาเลยว่า ฉันเนี่ย ให้เธอกลับจะให้เธอกลับไปอยู่บ้านแล้วฉันก็จะไปอยู่ บ้านนี้ข้อยเลยถามว่าไปอยู่อีหลีบ่ข้อยก็ไปสอเพิ่นดีดีเพิ่นเลยบอกว่าไปอยู่อีหลีแบบว่าเลาก็ไปเฮ็ดแหม เลาก็ไปเฮ็ดอยู่บ้านเลาแล้วก็ไปเฮ็ดเดินเรื่องเขาแหมเลาสิไปอยู่หั้นแหมหนูก็เลยว่าตอนแรกอะหนูก็ค้านเลาอยู่ว่าเป็นหยังเธอว่าซั้นเธอคือบ่ไปอยู่ไทยกับฉันไปอยู่แบบว่า ทุกอย่างแหมเราไป ซื้อบ้านหรือว่าซื้อคอนโดไปอยู่นำกันจั่งซี้บ่เป็นหยังฉันจะดูแลเธอเองแต่ว่าเลายืนยันอย่างเดียวแหมเลาว่าเลาอยากให้หนูมีอนาคตอยากให้หนูว่าไปเจอสิ่งที่ดีบ่อยากให้หนูมาจมปลักอยู่กับผู้เฒ่าแหม ข้อยก็เลยถามอยู่ว่าเลาบ่มีผู้สาวแม่นบ่น้องว่าบ่มีบ่มีผู้สาวเลย เพราะว่าเลาเฮ็ดเรื่องอิหยังเรียบร้อยลูกเลาก็มาลูกเลาก็ดีลูกเลาก็มากอดมาให้อันนี้ใส่หนูอยู่ว่า ถึงว่าถ้าเธอมีโอกาสถ้าเธอมาเที่ยวเธอก็มาเด้อเพราะว่า เพิ่นก็ว่าหนูดูแลพ่อเพิ่นดีแหมบ่มีหยังแต่ว่าตัวเพิ่นน่ะเพิ่นอยากไปเพิ่นอยากไปอยู่แบบใช้ชีวิตผู้เฒ่าของเพิ่นอยู่ที่แบบว่าเป็นบ้านพักคนชรานี่จั่งสิดีกว่าว่าซั้น เอา อันนี้มันก็เป็นดราม่าอีกอันหนึ่งแหมหมู่เจ้าคิดว่าจั่งใดหมู่เจ้าก็คอมเมนต์มาแหน่ให้กำลังใจน้องแหน่ตะลือโตนอยู่ จั่งใดเลาบ่เอาแหมเลาบ่คืนอย่างเดียวคือเลาสิไปอยู่จั่งซั้นเลาตัดสินใจแล้วแหมเลาว่า ถ้าสิอยู่ไปนี่อีก10 ปีคันเกิดเลาบ่ตายง่ายเลา91เธอก็สิมาอยู่ซั้นบัดคันแฮ่งโดนไปเธอจะเสียเวลาไปตอนนี้เธอ45เธอจะเป็น55เธอจะไปเริ่มต้นกับไผใหม่ได้เธอไปตอนนี้ยังดีกว่าว่าซั้นเอาหมู่เจ้าคิดเห็นจั่งใดเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาจ้าฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ด้วยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ